สวัสดีจ้า มื้อนี้หญิงก็สิพาพี่ๆ น้องๆ มาเบิ่งวิธีเรียงผ้าวนเด้อจ้านี่เนาะ ก็สิเป็นบล็อกที่เราตัดไว้แล้วนะจ๊ะ หลังจากเราก็จะนำผ้ามาวางให้เสมอกับบล็อกเนาะ เราก็จะเริ่มเรียงผ้าชิ้นน้อย อันนี้หญิงก็สิเรียงประมาณสี่แถว สี่แถว สามแถว ตามที่ลูกค้าต้องการเด้อจ้ะ ผ้าเพิ่นก็จะเน้นเป็นผ้า บ่เอาผ้ากีฬา เพราะว่าผ้ากีฬาเพิ่นสิบ่ซับน้ำ จะเรียงสลับกันไปมาเนาะ ผ้าเราก็มีสีใดเราก็สามารถใส่ได้เด้อจ้ะนี่ จะเป็นสีขาว สีกรม สีดำ สีหยังก็ใส่ได้ หรือว่าเราจะใส่สีเดียวกันไปเลยก็ได้เนาะ ก็จะเลือกเอาที่เราถนัด ส่วนใดที่มันเลยออกมาเราก็จะเกรียนออกเด้อจ้ะ หลังจากครบสี่แล้วเราก็จะเอาผ้ามาวางอีกรอบหนึ่ง หลังจากเราก็จะเอาบล็อกตัวใหม่วางเลยจ้ะนี่ นี่ก็จะเรียงให้เบิ่งจักสองผืนก่อนเนาะ อันนี้คือตัดขนาดของเพิ่นไว้แล้วเด้อจ้ะ ก่อนเราสิมาวาง ถ้าพี่น้องบ่ได้ตัดขนาดก็สามารถวางได้ แต่ว่าหลังจากที่เราวางแล้วก็จั่งเอากรรไกรตัดออกก็ได้เด้อจ้ะ เอาที่เราถนัดเนาะ แต่คันเหลือออกมา เราก็จะเจียนอีกรอบหนึ่ง ส่วนที่เพิ่นเหลือออกไปเด้อจ้ะ ก็ที่เวลาเราเย็บออกมาก็จะได้ดูเรียบร้อยเนาะจ้ะ เราจะเจียนออกให้เบิ่ง หรือว่าเราจะเย็บก่อนจั่งมาเจียนก็ได้เด้อจ้ะ เราจะสลับสีผ้าก็ได้ หรือว่าบ่สลับก็ได้เนาะ เราก็วางบล็อก เวลาที่เราเย็บเราก็จะง่ายเด้อจ้ะ คันเราวางเรียงไว้เรียบร้อยเนาะ จ้ะ ที่ญิ๋งญิ๋งเรียงไว้แล้ว หลังจากนั้นก็จะพาไปเบิ่งวิธีเย็บเด้อจ้ะนี่ นี่คือโตที่เราเย็บแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าวิธีเย็บจั่งเบิ่งตอนต่อไป